โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ SUNMAR นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ PVP อีกแล้ว ด้วยดาบที่ถูกลืมนะครับใช่ก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นดาบ ที่อยู่หมวดหมู่3ดาบนะครับพวกหมวดหมู่3ดาบเนี่ยมันก็จะถูกลืมไปแล้วนะครับยกเว้นซุยนะครับเพราะซุยแม่งเป็นดาบที่ PVP ดีที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็รอโพโดน nerf แหละนั่นแหละเอาเข้าเรื่องดีกว่าก็คือดาบที่เราจะใช้ในวันนี้ก็น่าจะมีซันไดนี่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูในคลิปนะกันนะไม่อยาก spoil เยอะมาแล้วผมแล้ววันนี้เราทำคลิปกับเสี่ยววรเวทอีกแล้ว ใช่ไหมเนี่ยอีกแล้วนะครับมาแต่เสี่ยก็ไปเปลี่ยนเป็นสายดาบนะใช่ผมไม่ได้บังคับนะเขาไปเปลี่ยนเองนะเดี๋ยวเราเปิดโปรผมฟังแล้ว มาเริ่มเลยกัน1 2 3ไป
เออแล้วก็จะไปเป็นโดนบังคับเล่น แง่
ไม่ได้
<laughs> อีซี ไม่โดน
โอ้โหดูดิ เว้ยมันดาบอะไรวะเนี่ยผมโคตรงงเลย มันแบบมันไม่ควรจะเอามา PVP อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกัน
หมอ หมอจริงเลยี่
เน ยอะไรของมันเนี้ย มันไถนาได้ไง
เฮ้ยมี เออเลยคาบุสะ แย่จริงเลย ไถนา
ไถนา
เฮ้ย อ่าฮะ จู
โอ้ย เสียทำอะไรอ่ะ
โอ้ไถนา
เสียทำอะไร โอ้ยไม่ผมจะตายว่ะ
ไถนาไง เออ บินสูงไปไหน ไอ้บินสูงกันแน่ฮะ สองสอง ความแรงความ
ก็ วันนี้คือผมอัดไป2คลิปนะคนดู
หมอ อย่าเข้ามา กลัวนะเนี่ย
ก็คือคลิป The Mimic แล้วก็คลิปนี้นะครับก็ถ้าผมได้ลงคลิปนี้ก็แสดงว่าผมลงคลิป The Mimic ไปแล้วนะครับอย่าลืมไปดูกันด้วย
นี่คือการเจอจ้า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  เอ้าแต่ไงวะ
ตายได้ไงวะ
โดใช่ไหม
โอเคครับผมสำหรับดาบต่อไปที่เราจะใช้นะครับก็คือดาบดาโดนะครับเป็นดาบที่สามารถ
ไม่ใช่
combo ได้นะครับผมและจะเนอร์ทำไมนะฮะเริ่ม
โม มันมาขี้โมไปเสื้อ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  เสื้อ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  ไถนาเนี่ยเออ หน้าไถนา ไถนา
โอ้ขอใช้คอมโบขอไม่ใช้ดาบ
ต้องก็มันคือส่วนหนึ่งของการ PVP
ใช้ดาบเป็นส่วนหลักสิ
ก็มัน ไม่ได้ โอ้นิ่งเลย เนี่ยดาบส่วนหลักก็มีสกิลเนี่ย
<laughs> ดาบ เอาง่ายคือใช้อะไรก็ได้แหละเออใช้อะไรก็ได้จบจบจบง่ายตาย
มันโดน ยังกดหาเกาะไม่ได้ไอ้ตู่
อะไรล่ะเสีย
เฮ้ยไม่โดน
มันไม่โดนหรอกมันใช้ไม่ได้
ยูซีก็ไม่มีอ่ะโอ้โหไม่
เอ้ยโดนได้ไงอ่ะ
เอาไปฮะ
นิ่งเลย
เฮ้ย skill โอ้โห skill superhuman ไม่มี
อ่ะฮะ
skill superhuman ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ใช้แต่หมัดไม่นะ
งั้นก็ใช้ดาบอยู่เนี่ย
ได้ใช้ได้ไม่มีอะไรบ่นเฉยๆก็อยากบ่นนะแค่นั้นเอง
ก็บ่นอย่าบ่นสิ เฮ้ยไม่โดนหรอก ช้า <laughs> เกิน เอ้าสุดมีได้ไง หลุดสุดมีได้
โอ้รู้สึกคันตานะครับเพราะว่าผมเพิ่งตัดคลิปเสร็จอ้าว
หมอสมัครเพิ่งเล่นเกมเสร็จเกมไอรอนแมนอ่ะ เออ
เนี่ยเป็นไงโดนเต็มๆแต่มาโคตรโหด
โดนเต็มเลยเต็มเลยใช่ค่ะโดนเต็มเลย
โอ๊ย ปิดฉากเสียแน่
ก็นานเถอะ ตอนนั้นนานเลย ที่น่าตื่น เฮ้ย ไม่ตอนมา
เออตาย
ฉันก็จะตาย
มานี่ซะ
เฮ้ย
นี่ไปกาอากาศไปนี่ครับผมมาเราเดินทางมาถึงดาบสุดท้ายที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ ดาบไอ้ยมันคือ3ดาบใช่ครับมันคือ3ดาบ1 2เริ่มต่อให้ด้วยมาเลือดไม่เต็มนะครับ
โอ้ต่อให้ฉันเล่นสายดาบไม่เป็น
ไม่เกี่ยวอันนี้มันอยู่ที่ฝีมือ
ก็ฝีมือไงก็เล่นจะผลก็เล่นจะสายผลนะ ฝีมืออยู่กับสายผลมาแล้วไง ไอ้มันไม่ใช่สายผล
เสียไม่อยากเล่นไง
เล่นไงไม่รู้เนี่ยสามดาบรุ่นไหนรุ่นไหนเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่นนะ
หมอ
ไม่เคยเล่นแต่มาร์ทแม่ง600แล้วอ่ะคนดู
ยาลี ไปละบายคอนเนอร์ เฮ้ย โปแน่ๆเลย กันไว้ก่อนกลางอาเขต จังหวะนี้แหละคือไง อ่า
<laughs> กระเด็น
เฮ้ยเชื่อ
อ๋อคีเวชันอ๋อคีเวชัน
โอ้เพลง
ไม่ร้องอย่าร้องไม่ฉันร้องได้คนเดียว
นี้ ปัสซินาบ แอมอัดทีเจอร์แอมอัดทีเจอร์
โอ้ใช้หมัด
ยูดาบไม่มีไง
โอ้ดูโดนอีกแล้วอะไรวะ
มันเก่งกันเงี้ย
ถ้าเสี่ยฝึกสายดาบนะบอกเลยว่าโหดเพราะว่าเสี่ยดูดโดนหลายรอบ แต่ก็แบบเสี่ยไม่ได้ฝึกไงเพราะว่าเสี่ยเขาบอกว่าตัวเองไม่เก่งแต่ความจริงอ่ะเสี่ยขี้เกียจฝึกนะครับใช่
ไม่อย่างชอบสายฝนไงฝนมันหลากหลายอ่ะมันมี skill หลากหลายมากกว่า เฮ้ยโปรผ่านรู้ได้ไง โปรแน่นอน เทคนิคการรันเนอร์ อะไรรันเนอร์
โอ้มันนานเกินสามดาบ
<laughs> กระโหลกดิจิตอลไง เมื่อกี้เขาห้ามเปิดทันที่สังเกตนะเมื่อกี้
เรียบร้อยครับผมอ้าว เพราะว่าเสี่ยเล่นสายดาบไม่เป็นนะครับไม่ต้องไปว่าเสี่ยนะว่าแบบไม่เก่งอะไรเงี้ยใครว่าผมจะแบนให้
ให้ฉันเล่นมังกร
ก็คือเสี่ยเล่นสายดาบไม่เก่งนะครับแต่ผมอยากทำคลิปไงก็แบบไม่มีใครทำคลิปด้วยเสี่ยว่ นะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปนะครับ ว่าแบบ สายไอดาบที่มันถูกลืมเนี่ยมันก็ ใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้อยู่ดี <laughs> แต่วาโดกับสามดาบใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็แล้วแต่คนใช้แต่ช่วงนี้มันก็ไม่มีใครใช้ แต่ไอซังไดนี่อย่าหาใช้นี่ครับ แต่ถ้าใครจะใช้ก็แล้วแต่สำหรับวันนี้นะฮะ
โมะ
ไปปิดคลิปคนเดียวดีกว่า
ไม่อย่า
โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบใจอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วย กดไลค์คลิปนี้ขอไลค์เท่าไหร่ขอ5ไลค์แล้วกัน ขอ5ไลค์นะก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝันดี ไอ้หนุ่มน้อย